แบงค์อาทิตย์ค่ะรับบทเป็นทิวนะคะชายหนุ่มที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียเมื่อแม่ลาจากโลกนี้ไปซ้ำร้ายค่ะน้ำอ้อยควายแม่ลูกอ่อนที่เป็นทั้งเพื่อนและคนในครอบครัวก็จากไปอีกแต่ท่ามกลางความเศร้านะคะทิวมีภาระหน้าที่ต้องดูแลเจ้าทุยลูกควายค่ะแต่ว่าชะตาเนี่ยกลับเล่นตลกนะคะเมื่อเจ้าทุยโดนขโมยไปขายค่ะทิวจะทำอย่างไรและจะสามารถนำเจ้าทุยกลับคืนมาได้ไหมนี่คือหนึ่งในละครชุดทุนไทยค่ะเรื่องใหม่ที่จะ on air หลังจบไทยบันเทิงคืนนี้นะคะมีคำโปรยว่าในสนามชีวิตมิตรภาพมีค่าเหนือชัยชนะเพราะว่าร้อยเรื่องราวไปสู่การแข่งขันวิ่งควายค่ะประเพณีของจังหวัดชลบุรีที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะโดยแบงค์อาทิตย์เนี่ยยังต้องขี่ควายให้ได้แบบจริงจังค่ะในกองละครจึงเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้วิถีคนกับควายแล้วก็ยังมีนักแสดงสาวนะคะตังตังณัฐรุจีร่วมเป็นตัวแทนด้วยถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรมของภาคตะวันออกค่ะ
เราจะไม่ลืมวันวาน